เรื่องโง่โง่นี่ฉลาดนัก วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์แหมสิบโมงยางมาบ้านเสยแหมปู่เห็นหลานเอาเอารีบหลบไปรีบหลบไปครูมาตามแกถึงบ้านนึกว่าแกโดดเรียนหลานสวนปู่เลยปู่นั่นแหละไปหลบหนูโทรลาครูบอกว่าปู่ตาย หลายคนเนี่ยบางทีสงกงสงกรานต์เนี่ย
ครับ
ไม่มีพ่อแม่ให้เหมือนที่อาจารย์เชนบอกให้ไปหาบางทีเอาไปไว้ไปไว้บ้านพักคนชราพูดตรงๆอาตมาเป็นบรรยายอยู่สองสามรอบบางคงบางแค
ครับ ครับ
โอ้ถ้าถามทีไรอยากกลับบ้านไหมน้ำตาไหลทุกคนอ่ะอยากกลับอยากไปอยู่กับลูกกับหลานอะไรเงี้ยไปทีไรก็โอ้สงสารเอาเห็นอกเห็นใจบางคนก็บอกโอ้ก็มันมีเหตุมีผลที่ต้องเอามาอยู่ไม่มีเวลาต้องทำงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นอาตมาพูดตรงๆนะด้วยด้วยเอาส่วนตัวของอาตมาแล้วกันใครจะมีเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เอาพ่อแม่ไว้บ้านบ้านพักคนชราอาตมาขอประนามเลยนะอาตมาไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยเนี่ยตอนนี้อาตมาก็ว่าจะพาแม่กลับมาไว้ที่บ้านแล้วล่ะ
ครับ
เดี๋ยวอาตมาถามก่อนคำถามคำถามแรกตอบพิซซ่านะลองลองพูดพิซซ่าสิ
พิซซ่า
โอ้มันขายไม่ได้หรอกมันต้องต้อง accent มันต้องมากกว่านั้นพิซซ่า
พิซซ่า
เออเอาอีกครั้งสิอีกครั้งสิ
พิซซ่า
โอ้โห ที่นี่เรียนรู้เร็วมาก ครั้งที่สองปลาร้า
ปลาร้า
อ่าครั้งแรกตอบพิซซ่าครั้งที่สองปลาร้าสลับไปเรื่อยๆนะโอเคชื่ออะไรครับ
พิซซ่า
อ่าโอ้ฉลาดฉลาดเริ่มเลยนามสกุล
ปลาร้า
ครับผมชอบทานอะไรครับ
พิซซ่า
แล้วเมื่อเช้าทานอะไร
ปลาร้า
อ๋อเพื่อนๆเราหน้าตาเหมือนอะไรครับ
พิซซ่า
แล้วตัวเราล่ะ
ปลาร้า
อ๋ออยากมีแฟนหน้าตาเหมือนอะไรครับ
พิซซ่า
เราได้มายังไง อยู่ในนี้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะอันตรายถึงชีวิต เออ แล้วพระอาจารย์รูปอื่นหน้าตาเหมือนอะไรครับ
พิซซ่า
แล้วพระอาจารย์สมปองนะ
ปลาร้า
โอ้ทำไมว่าพระอาจารย์อย่างนั้น นะหัวหน้าเราหน้าตาเหมือนอะไรครับ
พิซซ่า
โอ้แล้วปากล่ะ วันละอันตราย เดี๋ยวจะตกงานกันนะครับ คุณยายกราบย่าโมโลกสงกรานต์ปีใหม่ไทย ยาวโบกระเป๋าตังหายไม่รู้ใครล้วงไป อันตรายนะครับต้องดูให้ดีนะครับผมนี่รองเท้าถอดไว้ข้างนอกด้วยจำกลิ่นตัวเองได้หรือเปล่าเนี่ย แหวนแหวนครับไฮโซพิธีกรครับเดินในห้างครับเจอล้วงกระเป๋าไปหลายหมื่นเลยครับ เหมือนกันคุณยายกระเป๋าตังหายย่าโมไม่รู้ใครล้วงไปจะไปเยี่ยมหลานก็ไม่ได้ ถ้าย่าโมศักดิ์สิทธิ์จริงขอสักห้าร้อยเด้อ ตำรวจท่านหนึ่งจบใหม่ๆซิกแพคจบใหม่จะซิกแพคนานๆไปจะวันแพคนะครับ สวัสดีครับเมื่อกี้คุณยายว่าไงนะครับ ขอย่าโมห้าร้อยคนตำรวจกระเป๋าตังหายมันไม่รู้หายไปไหนเลยขอย่าโมห้าร้อย ย่าโมท่านภารกิจเยอะครับเพราะว่าคนมาขอท่านเยอะมากครับ ยายนี่เป็นลำดับที่พันกว่าเลยนะครับผมขออนุญาตช่วยคุณยายเองแล้วกันนะครับขออนุญาตดูกระเป๋าสตางค์นิดนึงครับคุณยาย อุ้ยมีห้าร้อยพอดีเลยจอกจอกยังไม่ได้ทานข้าว ผมขออนุญาตเก็บไว้รับประทานอาหารเองสองร้อยขออนุญาตช่วยคุณยายสามร้อยแล้วกันนะครับสวัสดีปีใหม่ไทยครับคุณยายครับโชคดีครับขอบคุณมากนะคุณตำรวจพอตำรวจไปปั๊บกราบย่าโมเลยโอ้ยย่าโมศักดิ์สิทธิ์จริงๆ ขอปุ๊บได้ปั๊บเลย แต่ที่หน้าที่หลังไม่ต้องฝากตำรวจมานะเมื่อกี้มันอมไปสองร้อย
โอ้ยผมก็อยากไปครับคุณพ่อบาทหลวงไปดูงานแต่งแล้วประทับใจโยมแม่เอ้ยพูดกับคิดคือกันได้ไหมสมมตินี่ไหมเหมือนกันตรงไหนครับมีตู้บริจาคเหมือนกัน เจ้าบ่าวแต่งงานเสร็จแล้วก็เดินจูงมือเจ้าสาวไปด้วยความรักคุณพ่อครับผมแต่งงานเสร็จแล้วใช่ผมทำบุญกับโบสถ์แห่งนี้ยังไงดีครับโบสถ์คริสต์เด้อไม่ยากหรอกหนุ่มเอ้ยเห็นตู้บริจาคไหมล่ะลูกอืมอืมอืมไปบริจาคตามความสวยของเจ้าสาวของเจ้าก็แล้วกัน เจ้าบ่าวก็เดินจูงมือเจ้าสาวไป ยอดเหรียญไหมโยมยาย เอ้าหนุ่มไหมหนุ่ม <coughs> ทำไมทำบุญน้อยเลยลูกเมื่อกี้หยอดเหรียญใช่ไหมเราเมื่อไหร่โบสถ์จะเจริญเนี่ย คุณพ่อก้มดูหน้าตาเจ้าสาวผมเองแล้วกันครับ คุณพ่อบาทหลวงก็เดินไปเปิดหน้าเจ้าสาวขึ้นเออหนุ่มไอ้หนุ่มมารับตังทอนกันลูก เจนซี่มันต้องทอนลูก สังเกตไหมเจ้าสาวชอบใส่ชุดสีขาวชุดสีชมพูเจ้าบ่าวชอบใส่สูทสีดำสังเกตไหมเวลางานแต่งแบบคริสต์เพราะอะไรรู้ไหมก็สีชมพูสีขาวเป็นสีแห่งความบริสุทธิ์สีแห่งความสดใสสีแห่งความรักเจ้าสาวเขากำลังจะมีความสุขมีความรักเจ้าบ่าวทำไมใส่ชุดดำรู้ไหมโยม เป็นการไว้อาลัย แก่ความสุขครั้งสุดท้าย ไหนใครยังไม่แต่งงานยกมือขึ้นโยมใครยังไม่แต่งงานจ๊ะ ไปทำอะไรอยู่โยม โอ้โหปูนนี้แล้ว เขาบอกคนยังไม่แต่งงานตายไปจะตกนรกนะโยมนะ โหพูดเอาไว้แรงพุทธศาสนานี่อาตมาก็ระแวงอยู่เหมือนกัน เจ้าชายจิตถาพระองค์อภิเษกสมรสเรียบร้อยแล้วไม่มีปัญหาตรงนี้พระองค์ปลดล็อกตรงนี้ไปแล้วไหนใครแต่งงานแล้วยกมือขึ้นอีกครั้งจากขออภัยอย่ายกบ่อย นี่เหล่านี้ไม่ตกนรกคุณโยม เพราะว่าเขาอยู่ในนั้นอยู่แล้ว หลายคนคิดว่าการแต่งงานคือการได้ขึ้นสวรรค์ที่ไหนได้เป็นแค่นรกเปลี่ยนขุมเท่านั้นเอง เออมันเป็นซะอย่างนั้น
อ๋อมีคำว่าเอ่ยเนี่ยพระอาจารย์คิดถึงเด็กอนุบาลชลบุรีลูก พระอาจารย์อยากห้องน้ำห้องน้ำอยู่ไหนเอ่ยเด็กทำหน้างงแล้วตอบยอมค่ะ เด็กอนุบาลฮะมีคำว่าเอ่ยนั่นก็เป็นการทายปัญหาห้องน้ำอยู่ไหนเอ่ยทำหน้าเหมือนหมาสงสัย แล้วตอบยอมก็ แล้วเราต้องเดินหาห้องน้ำเองครับ ผู้หญิงไม่เท่าไหร่ผู้ชายหนักนั่นอีกไอ้หนูไอ้หนูห้องน้ำอยู่ไหนไอ้หนูอุ้ยพระอาจารย์รู้เลยครับว่าผมชื่อไอ้หนูอ๋ออ๋ออ๋อพระอาจารย์เดาเอาโลกโอ้พระอาจารย์เดาเก่งเลยครับแต่งั้นพระอาจารย์ก็เดาแล้วกันครับ ว่าห้องน้ำมันอยู่ที่ไหนดูดูดูมันย้อน อ่ะล้อเล่นกับพระอาจารย์เหมือนเราเป็นเพื่อนมันลูก เล่นกับเด็กอนุบาลเด็กอนุบาลเลียปากเลย เออเอาเอาห้องน้ำใหม่ห้องน้ำเก่าดีครับห้องน้ำใหม่ในการโลกสะอาดดีพระอาจารย์ชอบเสียใจด้วยครับห้องน้ำใหม่ยังไม่ได้สร้างครับ แล้วจะพูดทำไมเนี่ย ห้องน้ำเก่าก็ได้โลกเสียใจซ้ำสองครับห้องน้ำเก่าทุบไปเมื่อวานนะครับ
สามจังหวัดเป็นสามจังหวัดที่อาตมายังไม่เคยไปเทศเคยจะมีคนนิมนต์ไหมผู้ว่าปัตตานีคนเก่าประกาศด้วยนะผมจะนิมนต์พระมหาสมปองมาเทศที่ปัตตานีให้ได้ไม่ว่าเป็นหรือตาย โอ้ยกสิมุ่งมั่นพอ เอาไปเป็นๆซะ ตายแล้วเทศบางวันดา เทศได้เรื่องเดียวมรณานุสติ ยังไม่ไปแต่ว่าก็ก็รับปากไว้นะว่ามีโอกาสก็จะไปถ้าว่างเมื่อไหร่อีกเมื่อไหร่จะว่างโอ้อีกยาว
ระดับนายแพทย์ด็อกเตอร์ไปรักษาผิวหนังในหลวงก็เป็นผิวหนังได้บ้างเนาะชำนาญรักษาโรคผิวหนังแต่ไม่ชำนาญราชาศัพท์ถามอาการในหลวงเอออ่าเหงื่อไหลเป็นทางเลยเอออ่าเออทรงพระครรภ์มานานหรือยังพระยา ทรงพระครรภ์เลยไม่รู้จะใช้อะไร นะในหลวงบอกคุณหมอเราไม่ใช่ผู้หญิง เราจะไปท้องได้ยังไงเอาอย่างนี้คุณหมอไม่ต้องตื่นเต้นเดี๋ยวมาคุยภาษาอังกฤษกันก็ได้แล้วคุณหมอก็สบายใจคุยภาษาอังกฤษกันสบายใจเลยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเสด็จไปในตลาดไปเจอแม่ค้าขายปลาก็ถามแม่ค้าปลาขายยังไงจ๊ะแม่ค้าก็ทูลว่าอ๋อตัวที่ว่ายไปว่ายมาที่ยังมีพระชนอยู่ กิโลละร้อยเพคะ ส่วนตัวที่สิ้นพระชนแล้ว กิโลละห้าสิบเพคะ เออคนเรานะแปลกมากคนกรุงเทพคนในเมืองตื่นเต้นนี่คนโคราชชัยภูมิคนต่างจังหวัดเรากลับใช้ราชาศัพท์คล่องมากพระยาค่ะเสด็จไปนั่นไปนี่สวยนั่นสวยนี่คล่องมากในหลวงทนไม่ได้ก็เลยถามนี่เธอเคยเข้ารั้วเข้าวังที่ไหนหรือเปล่าทำไมใช้ราชาศัพท์คล่องเหลือเกินโอ้คนนั้นก็ทนได้เลยอ๋อหาไม่ได้พระเจ้าข้าคือข้าพระพุทธเจ้าเคยเป็นลิเกเก่ามาก่อน พอดีตอนนี้แก่แล้ว เล่นลิเกไม่ไหว ก็เลยมาทำไร่ทำสวน ช็อตเด็ดไม่ได้อยู่ตรงนั้นคุณโยมช็อตเด็ดในหลวงเหลือบไปเห็นนกอ้าวนั่นนกอะไรมีกี่ตัวอ๋อมีอยู่สามพระองค์พระยาค่ะ โอ้พ่อลิเกเก่าคล่องมากเลยพอดีพระมเหสีมันบินหนีไป ทิ้งพระโอรสไว้สองพระองค์ ดูสิพระยาค่ะพระโอรสองค์เล็กยังตัดอ้อแออ้อแออยู่เลย อะไรจะคล่องขนาดนั้น บุคคลข้าราชบริพารที่เสด็จตามไปด้วยเนี่ยโอ้ยยิ้มหัวเราะกันใหญ่แม้กระทั่งในหลวงยังทนไม่ไหวพระองค์ต้องแย้มพระสวนนะแม่พระลิเกเก่าคล่องมากช่างสองคนไปซ่อมฝ้าเพดานวังสวนจิตรลดาวังในหลวง ไฝ้าเพดานก็สูงคนหนึ่งก็จับบันไดอยู่คนหนึ่งก็เงยหน้าซ่อมฝ้าเพดานอยู่ในหลวงก็เสด็จพระราชดำเนินมาตรวจสิมีคนซ่อมวังพระองค์พอเสด็จเข้ามาคนที่จับบันไดเห็นในหลวงก็ปล่อยมือก้มกราบป้าบเลย ในหลวงกลัวคนข้างบนตกก็เลยจับบันไดแทน ข้างบนทำงานดีมากเหมือนพนักงานที่นี่ไม่สนใจใครเลยเงยหน้าอย่างเดียวซ้ายหน่อยอ่ะซ้ายซ้ายซ้าย หน้าไขว้ขวาหน่อยอ่ะขวาขวาขวา วันนี้นึกเอะใจเอ๊ะทำไมลูกน้องทำงานดีเหลือเกินปกติสั่งซ้ายไปขวาสั่งขวาไปซ้าย เลยนึกเอะใจก้มหน้าลงมาโอ้โหในหลวงอยู่ข้างล่างตกใจรูดปื้นลงมากราบป้าบเลย ในหลวงตรัสว่าขอบใจนะที่ชมว่าใช้ได้ แถมจะเลื่อนขั้นให้เราเป็นช่างด้วย
ทำไมสนามฟุตบอลต้องเป็นสี่เหลี่ยมลูก เพราะถ้าเป็นวงกลมไม่รู้จะเตะมุมตรงไหนครับ ทำไมสนามฟุตบอลต้องปลูกหญ้า เพราะถ้าปลูกมะม่วงกิ่งอาจทิ่มตาได้ ทำไมลูกฟุตบอลต้องใช้ลูกหนัง เพราะหากใช้ลูกทุเรียนอาจทำให้ขาหักได้ ทำไมผู้รักษาประตูต้องสวมถุงมือ เพราะถ้าถือถุงหูหิ้วนิ้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับผม ฟุตบอลให้ธรรมะได้ไหม คุณคริสเตียโนโรนัลโดครับทำไมคุณถึงไม่สักยันต์ครับผมไม่สักยันต์ครับเพราะมันจะทำให้ยิงไม่เข้า คุณโรนัลโดครับคุณจะมาหาก็ไม่ใช่มหาสมปองคุณต้องจริงจังครับผมไม่สักยันต์ครับเพราะมันจะเป็นอุปสรรคในการบริจาคเลือดหากเราสักยันต์ต้องรอหนึ่งปีตรวจเลือดให้เรียบร้อยว่ามีเชื้อ เอช ไอ วี เป็นเอดส์ไหมมีเอโบลาไหมจึงจะบริจาคเลือดครั้งใหม่ได้คริสเตียโนโรนัลโดไม่สักยันต์เพราะมันจะเป็นอุปสรรคในการบริจาคเลือดปรบมือดังกับคริสเตียโนโรนัลโดด้วยนะครับ